ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK AutoHub ช่องที่รวมความหรูหราและนวัตกรรมของโลกยานยนต์ไว้ในที่เดียว วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับ Rolls-Royce Phantom รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สุดยอดยนตรกรรมแห่งความหรูหราเหนือระดับที่ผสมผสานความงาม ความทรงพลัง และเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ Phantom ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีและความสง่างามเหนือกาลเวลา และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Rolls-Royce ได้ยกระดับทุกองค์ประกอบให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและความสบาย ภายนอกของ RollsRoyce Phantom สองพันยี่สิบห้า ยังคงความสง่างามและทรงพลังด้วยกระจังหน้าแบบแคนทอนอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมด้วยสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่ประดับอยู่เหนือฝากระโปรงหน้า ไฟหน้าแบบเลเซอร์เล็ดให้แสงสว่างคมชัดและล้ำยุคเส้นสายของตัวถังที่ยาวและเรียบหรูสะท้อนความสงบและอำนาจอย่างมีระดับ รายละเอียดทุกส่วนตั้งแต่คิ้วโครเมียมไปจนถึงงานพ่นสีระดับงานศิลป์แสดงถึงความประณีตและคุณภาพระดับสูงสุดของช่างฝีมือโรลส์รอยซ์ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงโลกแห่งความหรูหราอันไร้ที่ติ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงสุด เช่นหนังแท้เนื้อนุ่มลายไม้หายาก และงานโลหะขัดเงาอย่างประณีตเพดานสตาร์ไลท์เฮดลิเนอร์ที่สามารถปรับลวดลายดวงดาวได้ตามใจ ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน ระบบเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยมทำให้ห้องโดยสารเงียบสนิท ราวกับหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสงบและหรูหรา ในด้านสมรรถนะ Rolls-Royce Phantom สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี สิบสอง ขนาด หกจุดเจ็ดห้า ลิตร twin turbo ให้พลังขับที่นุ่มนวลและทรงพลัง ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่เชื่อมต่อกับระบบนำทาง จี พี เอส สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างชาญฉลาดตามสภาพถนน suspension แบบถุงลมที่ปรับอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่ราบรื่นเหมือนลอยอยู่บนเมฆ ถึงแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ Phantom กลับเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง เทคโนโลยีภายในรถยังคงผสมผสานระหว่างความหรูและนวัตกรรมได้อย่างลงตัว หน้าจออินโฟเทนเมนต์จะซ่อนอยู่หลังแผงหน้าปัดและจะเลื่อนขึ้นมาเมื่อใช้งาน เพื่อคงความเรียบหรูในห้องโดยสาร ผู้โดยสารตอนหลังยังมีหน้าจอสัมผัสที่ติดอยู่กับเบาะหลังให้ควบคุมระบบบันเทิงและความสะดวกได้อย่างอิสระ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยกล้องมองรอบคัน ระบบช่วยขับอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบตรวจจับกลางคืน Rolls-Royce Phantom สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนถึงความสำเร็จและเอกลักษณ์ของเจ้าของ รถทุกคันสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ ทั้งสีภายนอกลวดลายในห้องโดยสาร และวัสดุที่ใช้ตกแต่งมันคือการรวมกันอย่างลงตัวระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยและศิลปะแห่งความหรูหรา นี่คือรีวิวฉบับเต็มของ Rolls-Royce Phantom ปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถหรูและซูเปอร์คาร์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง NK AutoHub เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์สุดพิเศษเกี่ยวกับยนตรกรรมระดับโลก